ประจวบคีรีขันธ์ เมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่า เมืองสามอ่าว มีทีมประจวบชื่อพีทีประจวบ การสร้างทีมงาน แม้ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารที่มีความสามารถสูง แต่ถ้าท่านไม่สามารถทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใต้บังคับบัญชาได้ท่านก็ไม่มีประโยชน์สำหรับองค์กร ความรับผิดชอบของผู้บริหารนอกเหนือจากภารกิจหน้าที่ประจำแล้ว การสร้างทีมงาน Team Building นับว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพราะเพื่อนผู้ร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนย่อมมีส่วนรับผิดชอบต่อการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมาย หรือนโยบายขององค์กรทั้งสิ้น การทำงานเป็นทีมก็เปรียบเสมือนการเล่นกีฬา ถ้าสามารถเล่นเป็นทีมได้ดีที่สุดเท่าใด โอกาสจะชนะก็มีมากเท่านั้น และไม่เคยปรากฏเลยว่ามีองค์กรใด สามารถประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจโดยปราศจากทีมงานที่ดี ดังนั้นการทำงานเป็นทีมจึงหมายถึงการประสานงานที่ดี และสามารถผสมกลมกลืนกันอย่างมีประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการทำงานร่วมกัน Teamwork กับ Team spirit ต่างกันอย่างไร การทำงานเป็นทีม Teamwork ดีหรือไม่ดี ต้องดูที่ผลงาน ส่วนผลงานจะดีหรือไม่ดีคงจะขึ้นกับการประสานงานของฝ่ายต่างๆ และการประสานของฝ่ายต่างๆ จะทำได้ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับความร่วมมือ ที่ได้รับจากฝ่ายต่างๆ ความร่วมมือที่ได้รับจะมากน้อยย่อมขึ้นอยู่กับความเข้าใจกันในหมู่ผู้ปฏิบัติงาน ความเข้าใจในหมู่ผู้ปฏิบัติงานจะมีมากหรือน้อย ย่อมขึ้นกับการสื่อสารเป็นสำคัญ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการสื่อสารนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการทำงานเป็นทีม เริ่มต้นจากการสื่อสารนำสู่ความเข้าใจนำสู่ความร่วมมือนำสู่การประสานงาน นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นนี้ น้ำใจทีม Team spirit ก็เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกของผู้ร่วมทีมงาน ซึ่งมีผลกระทบต่อทีมงานได้เช่นกัน ทีมงานใดที่สมาชิกมีน้ำใจดี ทีมงานนั้นจะสามารถประสบความผลสำเร็จในการทำงานได้ดีกว่า น้ำใจทีมจะดีหรือไม่พิจารณาจาก 3 ประการต่อไปนี้ 1. ความพร้อมที่จะทำงานกับคนอื่น 2. ความซื่อสัตย์กับกลุ่ม 3. ความเต็มใจในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย น้ำใจทีมจะดีหรือไม่พิจารณาจากหลัก 3 ประการข้างต้น ซึ่งความพร้อม ความซื่อสัตย์ และความเต็มใจจะต้องมีครบทั้ง 3 ประการ จึงจะเกิดเป็นทีมงานที่ดีได้ องค์ประกอบของ Teamwork การพิจารณาองค์ประกอบการทำงานร่วมกันเป็นทีม การทำงานเป็น Teamwork มีองค์ประกอบ Teamwork ทีมมาจากตัว T Trust Trust ความไว้ใจเชื่อใจกัน E Empathy ความเข้าใจการเห็นใจกัน A Agreement ความเห็นร่วมกัน M Mutual Benefits ผลประโยชน์ร่วมกัน W Willingness ความเต็มใจ O Opportunity ให้โอกาสกับทุกคนในทีม R Recognition การยอมรับซึ่งกันและกัน X หรือ K Knowledge Transfer การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการทำงานร่วมกัน ลักษณะทีมงานที่ดี ทีมงานที่ดีควรมีลักษณะต่อไปนี้คือ 1. มีการกำหนดนโยบาย จุดมุ่งหมาย และวัตถุประสงค์ในการทำงานที่ชัดเจน สมาชิกทุกคนของทีมรับรู้นโยบาย จุดมุ่งหมาย และวัตถุประสงค์ในการทำงานอย่างทั่วถึง ด้วยความเข้าใจตรงกัน สมาชิกมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาและตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวกับงานของตนเองมากที่สุด การกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติงานของสมาชิกต้องมีความชัดเจนและเข้าใจตรงกัน การสื่อสารเป็นแบบเปิด Open Communication เพื่อให้สมาชิกทุกคนรับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารจากบนลงล่างหรือแบบล่างขึ้นบนก็ตาม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ การแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมีสาเหตุจากอะไร สามารถ จะต้องคำนึงถึงความพอใจของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ ต้องมีความเชื่อใจและไว้วางใจซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิกของทีม สมาชิกแต่ละคนต้องมีความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่อหน่วยของตน อาการที่แสดงว่าทีมมีปัญหา พิจารณาจากอาการดังนี้ 1. ขาดผลผลิตหรือผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมาย มีการร้องทุกข์หรือบ่นกันมากในหมู่พนักงาน เกิดความขัดแย้งหรือความเป็นศัตรูกันในหมู่พนักงาน เกิดความสับสนไม่เข้าใจแน่ชัดเกี่ยวกับงานที่รับมอบหมาย ความสนใจและอยากมีส่วนร่วมในการทำงานน้อย ความเข้าใจคำสั่งผิดพลาดหรือคำสั่งไม่รับการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ขาดความริเริ่มหรือการพัฒนาเทคนิคใหม่ๆในการทำงาน ขาดการประชุมพนักงานไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็น หรือคิดว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ การมีปฏิกิริยาในทางลบต่อผู้บริหาร ได้รับการบ่นจากลูกค้าหรือผู้ได้รับบริการกับคุณภาพของการให้บริการ อาการดังกล่าวทั้ง 10 ข้อข้างต้นเป็นตัวบ่งชี้แสดงให้เห็นถึงการทำงานของทีมว่ามีปัญหาอยู่ในระดับใดมากหรือน้อยเพียงใด ซึ่งผู้บริหารอาจจะใช้แบบสอบถามต่อไปนี้เพื่อสำรวจสภาพของปัญหาการทำงานของทีมก็ได้ Team Building Checklist ข้อคำถามต่อไปนี้เป็นแบบสำรวจปัญหาของหน่วยงาน ขอให้ท่านพิจารณาข้อปัญหาต่อไปนี้ว่าเกิดขึ้นในระดับภายในหน่วยงานของท่านหรือไม่ ปัญหาก็คือระดับของปัญหา มากหรือน้อยก็ระบุไป ถ้าน้อยก็ 1 ปานกลางก็ 2 มากก็ 3 หน่วยงานของท่านขาดผลผลิตหรือขาดผลงาน ข้อที่ 2 มีการร้องทุกข์หรือการบ่นภายในหน่วยงาน ข้อที่ 3 มีความขัดแย้งและความไม่หวังดีต่อกันในหมู่ผู้ร่วมงาน ข้อที่ 4 มีความสับสนเกี่ยวกับการมอบหมายและการกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไม่ชัดเจน ข้อที่ 5 การขาดเป้าหมายที่ชัดเจนหรือสนใจเป้าหมายของหน่วยงานต่ำ 6 การเบื่อหรือความไม่สนใจในการมีส่วนร่วมในการทำงานของผู้ร่วมงาน 7 การขาดความริเริ่มสร้างสรรค์หรือในการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในหน่วยงาน การประชุมในหมู่ผู้ร่วมงานขาดประสิทธิภาพ ผู้ร่วมงานมีปัญหาในการทำงานกับผู้บังคับบัญชา การติดต่อสื่อสารในหน่วยงานไม่ดี ผู้ร่วมงานไม่กล้าพูด ไม่สนใจฟังคนอื่นหรือไม่พูดกับเพื่อนร่วมงาน ขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกันระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ร่วมงาน และผู้ร่วมงานกับผู้ร่วมงานกันเอง ผู้ร่วมงานไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงานมีความรู้สึกว่าการปฏิบัติงานไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ได้รับรางวัล ผู้ร่วมงานไม่ได้รับการสนับสนุนหรือส่งเสริมให้ทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ดีขึ้น การคิดคะแนนก็แสดงถ้าทีมได้คะแนนน้อยก็แสดงว่ามีปัญหาในทีมน้อย ถ้ามีอยู่ในระดับปานกลาง ก็แสดงว่ามีปัญหาในทีมปานกลาง ถ้าคะแนนสูง อยู่ในเกณฑ์สูง แสดงว่ามีปัญหาในคอนทีมค่อนข้างมาก ต้องวางแผนในการสร้างทีม หรือมีปัญหาในทีมมาก การแก้ปัญหาในทีมของท่านต้องทำก่อนเรื่องอื่น